สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน วันนี้เรามีแบบบ้านชั้นเดียว ตกแต่งโทนสีขาว สไตล์คอนเทมโพรารีสวยเรียบหรู ประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 69 ตารางเมตร มาฝากเพื่อนๆให้ได้ชมกันค่ะ ซึ่งบ้านสไตล์คอนเทมโพรารีหลังนี้ ได้รับความนิยมสูงในเมืองไทย เพราะด้วยการดีไซน์ของตัวบ้านที่มีความทันสมัย แต่ก็ไม่มากจนเกินไป การออกแบบการก่อสร้าง รวมไปถึงการดูแล หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแบบบ้านหลังนี้กันนะคะ